ครับวันนี้เราอยู่ใน TEANNA L สามสิบสาม นะฮะคันแรกของประเทศไทยครับที่ติดระบบ Android รถสวยงามทีเดียวครับ โหลดแบนแต๊แต่เลยครับ มาในระบบ Android เจ็ดนิ้วเลยครับเดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับมีกล้องรอบคันมาด้วย นะฮะกล้องยังใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ นะฮะกล้องรอบคันยังใช้ได้นะฮะเหมือนเดิมครับ เนี่ยฮะ ซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดครับ อ่ากดอีกทีก็เหมือนเดิมครับก็เหมือนเดิมครับ Android ครับ เจ้าเก่าไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ เพลงเป็นตำนานครับเกาหลีครับ ปึ๊ดปึ๊ด ภาพคมชัดสดใส นะฮะ สั่งเบาจากพวงมาลัยได้ทั้งหมดครับ โอเคเดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วครับ ก็กด home ครับ ออนไลน์ได้เลยครับ Google Map นะฮะ ออนไลน์ออฟไลน์ทุกอย่างได้หมดครับ อ่าอยู่ทง YouTube นะครับ ได้หมดนะ ไม่มีปัญหาครับตัวนี้ครับ โอเคครับท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้นะฮะสามารถติดต่อได้ที่ผมครับต้น ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สอง สี่ สี่ หก เก้า เราทำได้ทุกรุ่นจริงครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ